นิทานเรื่องอ้อมกอดที่อบอุ่น ในหมู่บ้านเล็กๆที่ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติและความงามของท้องทุ่ง มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าต้น ต้นเป็นเด็กชายที่มีจิตใจอ่อนโยนและเมตตาต่อสัตว์ทุกชนิด ในทุกๆเช้า ต้นจะเดินไปโรงเรียนพร้อมกับเพื่อนๆของเขา โดยระหว่างทางนั้น ต้นจะชื่นชมความงามของธรรมชาติ และสังเกตเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวอยู่เสมอ วันหนึ่ง ขณะที่ต้นเดินไปโรงเรียนเหมือนเช่นทุกวัน เขาได้ยินเสียงร้องแผ่วเบา ดังมาจากข้างทาง เมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้ๆ ก็พบกับลูกสุนัขตัวเล็กๆ ตกอยู่ในคูน้ำข้างถนน ดูท่าทางอ่อนแอและสกปรก ต้นรู้สึกสงสารลูกสุนัขมาก เขาคิดว่าหากปล่อยให้ลูกสุนัขอยู่ตรงนั้น ต่อไปมันอาจจะไม่รอด ต้นตัดสินใจอย่างรวดเร็ว เขาค่อยๆอุ้มลูกสุนัขขึ้นมาอย่างระมัดระวัง และนำผ้าเช็ดหน้าของเขามาห่อตัวมันไว้ เพื่อให้มันได้รู้สึกอบอุ่น จากนั้นต้นก็รีบเดินกลับบ้าน เพื่อขออนุญาตพ่อและแม่ในการเลี้ยงดูลูกสุนัขตัวนี้ เมื่อกลับถึงบ้าน ต้นบอกกับพ่อแม่ว่า เขาพบลูกสุนัขตกอยู่ในคูน้ำและอยากจะเลี้ยงมันไว้ พ่อและแม่ของต้นเห็นความเมตตาและความตั้งใจของลูกชาย จึงอนุญาต ต้นดีใจมากและรีบเตรียมที่อยู่สำหรับลูกสุนัข เขานำกล่องกระดาษมาทำเป็นกรงชั่วคราว และใช้ผ้าห่มเล็กๆ วางในกล่องเพื่อให้ลูกสุนัขได้อุ่น วันถัดมา ต้นเดินไปโรงเรียนเหมือนเช่นทุกวัน แต่ทุกครั้งที่กลับถึงบ้าน เขาจะรีบวิ่งมาดูแลลูกสุนัขตัวน้อย ต้นตั้งชื่อมันว่า เจ้าโชคดี เขาให้อาหารมันโดยให้ข้าวและเนื้อที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ และค่อยๆป้อนให้มันทีละคำ ทีละคำ ต้นรู้ว่าลูกสุนัขตัวเล็กและต้องการความอบอุ่น จึงนำหลอดไฟเล็กๆมาเปิดใกล้ๆกรงเพื่อให้เจ้าโชคดีได้อบอุ่นตลอดเวลา ในช่วงเวลาที่ผ่านไป ต้นมักจะทำความสะอาดกรงของเจ้าโชคดีเป็นประจำ เขารู้ดีว่าความสะอาดเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่จะทำให้เจ้าโชคดีมีสุขภาพที่ดีได้ และเขาก็ใส่ใจดูแลทุกรายละเอียด ทั้งการให้น้ำและการทำความสะอาดกรง เพื่อป้องกันการสะสมของเชื้อโรค วันเวลาผ่านไป เจ้าโชคดีค่อยๆเติบโตและแข็งแรงขึ้น ต้นรู้สึกภูมิใจในตัวเอง ที่เขาสามารถดูแลเจ้าโชคดี จนมันเติบโตได้ เขาเริ่มพาเจ้าโชคดีออกมาเดินเล่นในสวนหลังบ้าน ต้นรู้ว่าการที่เจ้าโชคดีจะสามารถอยู่ร่วมกับตนได้ดีนั้น ต้องการมีการฝึกฝน และเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือมันในทุกๆขั้นตอน ต้นใช้เวลาทุกเย็นหลังเลิกเรียน พาเจ้าโชคดีออกมาเดินเล่นในสวนหลังบ้าน เขาจะฝึกเจ้าโชคดีให้นั่งตามคำสั่ง วิ่งไปคาบกิ่งไม้หรือลูกบอล และกลับมาหาเขา ต้นรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่เห็นความก้าวหน้าของเจ้าโชคดี และเขาก็ไม่ลืมที่จะชื่นชมและให้รางวัลมันเมื่อมันทำได้ดี วันหนึ่งเจ้าโชคดีสามารถทำตามคำสั่งของต้นได้อย่างคล่องแคล่ว ต้นรู้สึกดีใจมากและภูมิใจในตัวเจ้าโชคดีมาก แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเจ้าโชคดีนั้น เติบโตขึ้น เป็นความรักและความผูกพัน เวลาผ่านไปหลายเดือน ต้นและเจ้าโชคดีสร้างความผูกพันที่แน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆ เจ้าโชคดีไม่เพียงแต่ทำตามคำสั่งในการเล่นสนุกๆ แต่มันก็ยังเริ่มตอบสนองต่อคำสั่งที่ซับซ้อนขึ้น ต้นฝึกให้เจ้าโชคดีเฝ้าบ้านเมื่อเขาไปโรงเรียน และเจ้าโชคดีก็ทำหน้าที่ได้ดี เมื่อมีคนแปลกหน้ามาที่บ้าน มันจะเห่าเตือนอย่างเคร่งครัด แต่เมื่อเป็นเพื่อนหรือคนในครอบครัว มันก็จะต้อนรับอย่างอบอุ่น วันหนึ่งขณะที่ต้นพาเจ้าโชคดีออกมาเดินเล่นในสนามข้างบ้าน เขาไม่ทันสังเกตเห็นว่ามีรถกระบะขับมาด้วยความเร็วสูง รถกระบะเฉี่ยวต้นจนเขาเสียหลักพลัดตกลงไปในบึงข้างสนาม ต้นว่ายน้ำไม่เป็นและกำลังจะจมน้ำ เขารู้สึกตกใจและหวาดกลัวมาก ทันใดนั้นเจ้าโชคดีก็รีบกระโดดลงน้ำและว่ายน้ำเข้ามาหาต้น มันให้ต้นเกาะตัวมันและว่ายน้ำพาเขาเข้าฝั่งจนปลอดภัย ต้นรู้สึกขอบคุณและรู้ว่าเจ้าโชคดีเป็นเพื่อนแท้ที่ไม่เคยทิ้งเขา เมื่อเขากลับถึงบ้าน ต้นเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้พ่อและแม่ฟัง พ่อแม่ของต้นตกใจและรู้สึกขอบคุณเจ้าโชคดีที่ช่วยชีวิตลูกชาย พวกเขาเข้าไปกอดต้นและเจ้าโชคดี พร้อมพูดขอบคุณเจ้าโชคดีที่ช่วยชีวิตต้นไว้ พ่อแม่ของต้นบอกกับเขาว่า นี่เป็นผลจากความดีและความเมตตาที่ลูกได้ช่วยและเก็บลูกสุนัขมาเลี้ยง ต้นรู้สึกภูมิใจในตัวเองที่ได้ทำความดี และรู้ว่าความเมตตาที่เขามีต่อเจ้าโชคดีนั้น ได้รับผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น ต้นและเจ้าโชคดีกลายเป็นคู่หูที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น พวกเขาใช้เวลาร่วมกันในทุกๆวัน ต้นมักจะพาเจ้าโชคดีไปวิ่งเล่นในสวนสาธารณะ ใกล้หมู่บ้าน และพาไปเยี่ยมเพื่อนๆของเขา เจ้าโชคดีเป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ทุกคนต่างก็ชมเชยในความฉลาดและความน่ารักของมัน นอกจากนี้ต้นยังพาเจ้าโชคดีไปร่วมการประชุมสุนัขในหมู่บ้าน และเจ้าโชคดีก็ชนะรางวัลหลายครั้ง ต้นรู้สึกภูมิใจในตัวเจ้าโชคดีมาก และทุกครั้งที่เขาได้รับรางวัล เขาจะมอบมันให้กับเจ้าโชคดี โดยการลูบหัวและกล่าวขอบคุณ เมื่อเวลาผ่านไป ต้นเติบโตขึ้น และเจ้าโชคดีก็กลายเป็นสุนัขที่แข็งแรง และฉลาดมากขึ้น พวกเขาเผชิญหน้ากับความท้าทาย และการผจญภัยมากมายด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือสัตว์อื่น ๆ ที่ต้องการความช่วยเหลือ หรือการช่วยเหลือเพื่อนบ้านที่ต้องการความช่วยเหลือในยามวิกฤต นิทานเรื่องนี้สอนให้เราได้รู้ว่า ความเมตตาและความรักเป็นคุณค่าที่สำคัญในการดำเนินชีวิต การดูแลและการช่วยเหลือผู้อื่น ไม่เพียงแค่ทำให้เรารู้สึกดี แต่ยังทำให้เราได้รับความรักและความซื่อสัตย์กลับมาเช่นเดียวกัน ความเมตตาที่เรามอบให้กับผู้อื่น จะนำมาซึ่งความสุขและความภูมิใจในตัวเองเสมอนะคะ